คือเจ้าฮันเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการให้มันกินนมนะครับฮันเตอร์กินนมลูก กินนมกินนม กินนมกินนม นี่การป้อนนมเลยฮันเตอร์นะครับ ป้อนนมเปรี้ยวนะครับ ดูครับ นี่คือเจ้าฮันเตอร์นะครับ ผมบอกแล้วไก่เนี่ยเลี้ยงเราต้องคุยกับมันให้รู้เรื่องนะ เห็นไหม ยาบึ้งก็ไม่ต้องป้อนนะครับ กำลังสดนะครับ กินลูกกิน นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะป้อนนมเปรี้ยวไม่ถึงห้าครั้งนะครับ กินเองแล้วนะครับ ของอร่อยมันรู้นะครับ สัตว์ เนี่ย มันกินเองนะครับ นี่คือนมเปรี้ยว บีทาเก้นนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ กินลูกกินเร็วๆมันหลายนาทีแล้ว อร่อยเลย นี่ นะครับ นะครับ กดซูมก็ นะติดคอแล้วมึง มึงจะดูดเยอะ นะครับ อาจจะแสงไม่ค่อยดีนะครับ ก็สดใสนะครับ นี่คือเจ้า ฮันเตอร์นะครับ เครื่องจักรสังหารนะครับ หลังจากออกกำลังกายนะครับ วันนี้โยนหกสิบโยนเบาะนะครับ แล้วก็วิ่งสูงวิ่งตะข่ายมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สามทุ่มแล้วนะครับ อย่างคึกนะครับ